ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็ ต่อเนื่องจาก EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2เราค้างงานกันไว้นะครับเพื่อนๆเหลือชุดคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะ และก็ชุด ชามคลัตช์นะครับพร้อมคันตรงนี้นะ ก็จะมีน็อตอยู่ทั้งหมด หกเหลี่ยม4ตัวนะครับเพื่อนๆนะ หกเหลี่ยมตัวนี้4ตัวจากนั้นเพื่อนๆก็จับ ตัวเครื่องนะครับเข้ามาแบบนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่ ใส่ น็อตหกเหลี่ยมนะครับตรงนี้ ใส่น็อตหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ4ตัวนะครับด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะ ทำการ ไขเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนให้ เกลียว น็อต มุดเข้าไป เรายังไม่ขันตึงนะครับ ให้เกลียวน็อตนะครับมุดเข้าไปก่อนนะครับ4ตัวด้วยกันนะครับเพื่อนนะ ใกล้จะได้ลองเครื่องแล้วครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับว่า เปลี่ยนแล้วนะครับเครื่องอัตราเร่งดีไหมนะครับหลังจากที่เรา ทำการ เปลี่ยนชุด สายพานนะครับ อัตราเร่งจะดีไหมนะครับเครื่องนี้ยังไม่ได้ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ เพราะการตรวจเช็คนะครับไปเจอว่า สายพานราวลิ้นขาดนะครับ เครื่องยังไม่ได้ติดเลยนะครับ ก็ ทำการแก้ไขอาจจะจบแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ชุด ชามคลัตช์พร้อมคันนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ทำการ อัดแน่นนะครับทีนี้นะ หลังจากที่เรา ไขตึงมือไปแล้วนะครับ ก็ เริ่มอัดแน่นนะครับ ต้องทำ ทีละขั้นตอนนะครับเพื่อน อย่าเร่งรีบนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดนะครับ ชุดคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ ใส่เข้าไปที่เดิม ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ แก้ปัญหาก็แก้ไปทีละจุดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ตรงนี้เสียบเข้าไป ชุดสวิตช์นะครับตรงนี้นะ เสียบเข้าไปแบบนี้ตรวจเช็คดู จุดสายเข้าออกนะครับ ก็ ดูให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเสียบเป็นสาย เดี๋ยวผมดึงดูก่อนอันนี้สายสั้น อันนี้สายยาว สายยาวก็จะเป็น สายน้ำมันขึ้นมานะครับนี่ครับก็แยกดูครับเพื่อนให้น้ำมันพุ่งออกแบบนี้นะ จากนั้นก็ ใส่ สายไหลกลับนะครับ ตรงนี้ เข้าไปครับ แล้ว ก็ใส่ ระบายไอตรงนี้นะครับ ระบายไอ รู้สึกว่าจะหลวมๆอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ทดลองกันก่อนทดลองกันก่อนนี่เลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆสายระบายก็มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์8นะครับ ล็อกเข้าไป น็อตเบอร์8จำนวน2ตัวด้วยกันนะครับผม ใกล้จะได้ทดลองเครื่องกันแล้วนะครับผม หลังจากที่ไขเบอร์8นะครับ ผมยังไม่ประกอบชุดฝาครอบนะครับเพื่อนๆผมจะทำการทดลองเครื่องก่อนนะครับผม เปิดคันเร่งนะครับ กดคันเร่งนะครับ ข้อระวังนะครับเพื่อนๆต้องดูชุด ใบด้วยนะครับชุดใบเกาะเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะครับก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ ก็ แยกน้ำมันเสร็จนะครับก็ดึงเลยครับ ทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับเครื่องนี้ติดนะครับ ผมก็จะ ประกอบ ชุดฝาตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบชุดฝาครอบเข้าไปนะครับ แบบนี้ ประกอบชุดฝาครอบเข้าไป อันนี้ก็เป็นอันส่งงานได้นะครับเพื่อน เคสนี้นะครับ โยกนิดนึงนะครับ ให้ลงร่องนะครับ ดู รู้สึก ลงแล้วครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ น็อตตรงนี้ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ นี่เลย ใส่ฝาครอบจบนะครับ น็อตตรงนี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับ จากต้นคลิปนะครับที่ ตอนเราลื้อนะครับผม แจ้งใน คลิปแล้วนะครับว่ามีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ น็อตตัวสั้นนะครับ ปกติมี2นะครับเพื่อน ข้างล่างตรงนี้นะ ที่ผมไขอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้จะมี2ตัวอันนี้เป็นตัวสั้นอันข้างในจะเป็นตัวยาวนะครับเดี๋ยวผมจะหามาใส่ให้ลูกค้านะครับ คลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ